อะไรเนี่ย เอาเพื่อนขอโทษ sorry sorry แป๊บนะหาตัวก่อน ระวังเพื่อนเราไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวเราจะฆ่าเพื่อนอุ๊ยอะไรแบบตรงนั้น จะร่วง ว้าย เอา เอาตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดน เอียงแน่ ตีไม่โดนตายเลย ตีไม่โดนตายเลยอ่ะ อ้าวเตียงแตกลืมไปเลยว่าเตียงแตกรู้งี้ก็กดออกตั้งนานแล้ว กดผิด90ดาวแล้วเราเล่นให้100ดาวเลย แต่ต้องลงคลิปตอน 4:30 ไง ตอนนี้กำลัง 4 โมงเนี่ย จะทันไหม90เอ้ย100ดาวเนี่ยตอนนี้90แล้วอีก10เกมครึ่งชั่วโมงไม่น่าทันนะ ไม่เป็นไรเล่นไปก่อน แต่น่าต้องแบบ เลิกเล่นตอนประมาณแบบ 4:20 เพราะมันต้องเผื่อเวลาตัดคลิปด้วยไง ตอนนี้มันน่าจะเป็นแนวตั้งอยู่ไงมันต้องตัดให้มันเป็นแนวนอนอะ มาเอ้าเสียงเกมหาย หายไหมอะ เสียงเกมหายเหรอ แป๊บนะ อ๋อไม่หายไม่หายนึกว่าเสียงเกมหาย แป๊บนะซ้ายขวา โอเคไปกัน อุ้ยตกใจเพื่อนเกิด ไปสีอะไรเนี่ยเขียวเหรอ เดินมานี่ไม่รู้นะไปสีไหน แต่ตรงข้ามเราฟ้าติงแตกไว้เฮ้ยเขียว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  ว้าวอย่างตึงเลยวันนี้ เอา มันติงแตก ขี่มังกรแป๊บ เอา มันติงแต่งแล้วเราขี่ทำไมเนี่ย เพื่อนมันไปฐานปกป้องเตียงกดตรงไหนอะ แชทบอกกับเพื่อน เพื่อนไม่เห็นมันหรอ จบแล้วเพื่อน เราขี่มังกรทำไมเนี่ย นึกว่าแบบเตียงมันยังไม่แตกไงแล้วไม่ได้ดูด้วย นู่นๆเขียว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  เอาติด ตายตาย ใครตายนับเท่าไหร่เนี่ย มันรอดมาได้ยังไง แอปเปิลทองแป๊บ ซื้อเผื่อ ที่เงินตกไม่มี ขี่มังกร ใครตายมา3 บวก 2อะเขียวมันเกิดมาใหม่เหรอ2 4โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ล่วงล่วงล่วง เกือบละเกือบละ จัดของก่อนนะ อัพ ไปกัน เหลือ2ตัว อยู่นู่น มานี่มา ยิงไม่โดนยิงไม่โดน โอ้ยอะไรน่ะน่ากลัวมากเลยสิ่งที่นายถือเอามันออกไปไกลๆจากเรานะ ไม่ต้องวิ่งหนีนาย อย่าปามาละ เย่ หลังจากที่ได้เล่นกับเพื่อนเมื่อวานใช่ไหมเพื่อนที่ชื่อกัน คนนั้นน่ะ เราก็ทำการได้ฝึกกลับมาเล่นแล้วไงฝึกฝีมือ แล้ววันนี้ก็มาเล่นต่อแต่จะลงคลิปที่เล่นเมื่อวาน วันพรุ่งนี้ถัดจากคลิปนี้งงไหม งงแหละพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเป็นทุนเดิมยิ่งพูดอะไรซับซ้อนอย่างนี้ไม่รู้คนดูจะรู้เรื่องไหม ใช่เราก็ได้ทำการเล่นไปแล้วหลายเกมเล่นไปเป็นชั่วโมงเลยแบบติดติดกันอะ แล้วเราก็เล่นแบบไม่สนอะไรไงเพราะมันไอดีเราใช่ไหมมันก็เล่นไปเรื่อยแบบ ไปเรื่อยนะ ยาวๆเลยชั่วโมงนึงขึ้นไปอะ ได้ฝึกฝีมือแล้วเราก็มาเล่นในไอดีของ VP8 นี่อุ๊ย ว้าวผ้าคลุมอย่างเท่เลย ดูซิหน้าตาเป็นไงขอดูก่อนนี่โอ้ หน้าตาเป็นลาวาผ้าคลุมเป็นกาแล็กซี่ สุดยอด นี่ รอเกมเริ่มอีกหนึ่งคนเตรียมตัวเตรียมตัวเอา ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะ ตอนนี้กี่โมงเนี่ย 4:01 ตอนนี้ได้91ดาวแล้ว เพื่อนปกป้องติงด้วยนะเราจะไปบูแล้ว ต่อบล็อกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เราลองเล่นสเต็ปบ้างคือขี้เกียจต่อไปแล้วไง แต่อยากรู้ว่าเราจะปาโดนไหม มันต้องกะขนาดไหนอะ ว่าย ไม่น่ารอดชีวิตเรา อุ้ย <laughs> ทุบไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ รอบแรกคือทดสอบ <laughs> มีคนรัดเตียงไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องซื้อเกาะด้วยจะไปบวกเขาโดยการไม่ใส่อะไรไม่ได้ ไปฟ้ากันเถอะผู้รัดเตียงฉัน นี่เขียวต่อไปเนี่ย เอาเตียงแตก น่า แบตก็จะหมด มันต่อบล็อกอะไรอ่ะ ซิกแซกสเต็ปซิกแซก ไม่โดนเลย โดนแล้วโดนแล้ว ใครตายอันดับแย่เดี๋ยว ย้อนก่อนนะใครอ่ะ โอ้ my god เหลืองเอาลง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  ลงมาซ้ำเลยเหรอผมก็กลัวไป ผมกลัวนะพี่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 เฮ้ย ใจเย็นนะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอากันไม่ทำกันแบบนี้ กลัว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 แอปเปิลทองก่อนขออนุญาตกินในกระเป๋านะ ไม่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  ไม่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  อุ้ยแบตเหลือ10ตายแล้วชีวิตฉัน ไม่น่ารอดแล้ว ใจเย็นนะ ไม่เอาไม่เอาเพื่อน โอ้ มันตีไม่ได้ยังไง ใครตายอันดับโอ้อันดับ9ก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะ อ่ะ เอา สติ หายใจเข้าฟ้ายังไม่ ชิบหายละของแท้ละ ล่มหมดแล้วเดี๋ยว สติเอาอะไรออก อ้ายพี่ ขอจบคลิปก่อนนะแบตจะหมด